เอา เป็นการยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดครับไลฟ์สดตลาดนัด บ้าน กุดสมบูรณ์ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อนี้คน เราซื้อวันหลายครับ ครับเบิ่งภาพบรรยากาศภาพเบิ่งภาพบรรยากาศครับคนมาตะลงตลาด มาตลาดนัดตลาดตลาดนัดริมทาง เป็นตลาดนัดริมทางนะครับตลาดนัด ระหว่างเส้นทางอำเภอศรีเมืองใหม่โขงเจียมครับเดี๋ยวพายางเบิ่งครับ พายางเบิ่งภาพบรรยากาศ การค้าการขาย พวกเสื้อผ้าอาภรณ์ นะครับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ อากาศหนาวอากาศเย็นอากาศหนาวอากาศเย็นซะเหลือเกิน นี่ครับ ตัวละห้าสิบแล้ววะ เออเราขายถูกเด้อ อืมเราขายบ่แพง ตัวละห้าสิบ
หมวกใบละสิบเดียวสิบเดียวค่ะ
อืม
กางเกงยีนตัวละสาวเดียวสาวเดียวสามห้าสิบค่ะ
อืม ตัวละสาว
ตัวละเศร้าบาทเศร้าบาทค่ะ
เออ เราขายถูกครับ เสื้อผ้า เอาเป็นของอยู่ของกิน เอานี่แหละครับ
จ้า จ้าซาพี่แม่จะไปค่ะ
ของอยู่ของกินก็คือเก่าคือเดิมแหละครับเป็นพวกมัน พวกมันพวกมะขาม อืม อาหารของอยู่ของกินแบบบ้านๆเฮา อืม พวกขนมนมเนย อืม ไว้สนับสนุน อยู่เต็มไม้เต็มมืออาญะ อืม นะพายางมาเบิ่งทางนี้จักหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับช่วงนี้ก็ สวยแล้วเด้อครับ เจ็ดโมงกว่าๆแล้วเจ็ดโมงกว่าแล้ว คนก็ยัง มายังมีคือเก่าเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น ของอยู่ของกิน ปลาแห้งบักพริก ดอกแค หมักบวบ หมักเขือ เออเอา สารพัดอย่างของอยู่ของกิน ของใส่ของสอยมีเบิดมีฮอดต้นกุหลาบ ของใส่เราซื้อไปปลูก อืม โปรดผู้ใดมัก เสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ อืม เอา ทางนี้เป็นเท่า เฮ็ดเท่า ซื้อเท่าซอยแหน่แล้ววะ
เก้าบาทเก้าบาท
คือมีฮอดอัน มักมักหยังเอ่อ
สมหม้อสมหม้อถุงละสิบ
หน่วยน้อยๆน่ะหน่วยน้อยๆน่ะหน่วยน้อยๆน่ะเห็นแต่หน่วยน้อยๆบักหวาย
บักไว้ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้ว เอ้อบัก
ไว้ป่า
บักหวาย
เป็นบักไว้
บักหวายฝาด บักหวายฝาดของกินแบบบ้านๆเฮา
จ้ะ
เอา พายางไปพุ่น เบิ่งกล้วยครับ กล้วย ยี่สิบห้าสามสิบ เออ นี่ครับสวยแล้วคนก็ยังมีอยู่เด้อครับ คนก็ยังมีคนก็ยังไปยังมา เอ้ยแผนกทางนี่เป็นแผนกเป็นฝ่าย ต้นไม้ต้นตอก ต้นไม้ต้นตอก อืม ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว สวยๆแล้วคนจังมาตลาดครับเพราะว่ามาแต่เช้าบ่ได้อากาศมันเย็น เอา พาเบิ่ง ฝ่ายนี่ฝ่ายต้นไม้ หมากไม้หมากตอก ดอกไม้ ผู้ใดมักสวยมักงาม อืม อืม นี่ โอ้งามขนาดเลย สวยๆงามๆมักทัน มักม่วงกุหลาบ ดอกไม้สวยๆผู้ใดมักสวยครับ โอ้ยเบิ่งเบิ่ง สวยซะเหลือเกิน อ้าวนะครับภาพบรรยากาศตะลงตลาดครับ ตลาดนัดมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นดอกไม้เป็นต้นไม้ผลไม้หลากไม้ของอยู่ของกิน นี่ครับ แม้แต่สะระแหน่ นี่ครับ สะระแหน่เพิ่นก็เฮ็ด เป็นถุงเป็นกล่องอ้อ เฮ็ดได้แล้วบ่
บ่เห็น
บ่เห็นบ่มี บะแต่เก่าคือจังมีอยู่
แต่ว่าแต่เช้า
เราก็มาฮอดบางหันมันหนาวหลาย <laughs> มันหนาวหลาย ฮะ บ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้ก็บ่เอา
เออๆๆบ่ได้ก็บ่เอา อ้าว พริก ผู้ใดมักปลูกครับ ของปลูกของฝังโอ้ สารพัดอย่าง มีเบิดคู่สิ่งคู่อย่าง บักหุ่งบักเขือ อืม เอา ทางนี้ เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ เออตัวละร้อย ตัวละสามสิบห้าบาท เออตัวละหกสิบห้า เออร้อยกว่าก็มีร้อยพอดีก็มี เอา พาเบิ่งครับ เออ เบิ่งฝ่ายสนับสนุน ถือเต็มมือ อาญะเออเยอะ เอา แล้วแต่ผู้ใด จะมาซื้อ อืม ผู้มักบักแตงก็ซื้อบักแตงครับ เออรู้สึกว่าคน แน่นหนา พอสมควร อืม อ้าวผู้ใด ผู้ใดมักรางวัลรางวัลที่หนึ่งแล้ววะ รางวัลที่หนึ่งแล้ววะ เราขายแต่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
หกตัวร้อยได้หันจะ
หกตัวร้อยหกตัวร้อยโอ้ยมาเบิ่งทางนี่ครับ ร้อนร้อน ฮ้อนฮ้อน ไอทวนทวนอืม เอ้ย ข้าวโพดต้ม อือ ยังร้อนร้อนอยู่เลย เอา อืม ไลฟ์สดข้าวโพด <laughs> ไลฟ์สดข้าวโพดแล้ววะ นี่แหละครับ บรรยากาศการค้าการขายคนหลายเด้อครับ คนหลายคน คึกคัก ตลาดนี่ครับ ตลาดนี่ส่วนมาก ผมมายามใดก็คนค่อนข้างที่จะหลายอยู่เด้อครับ หาลางเทื่อมาลางเทื่อว่ามันงานบุญครับ ว่ามันงานบุญ นี่ เบิ่งพวกผลไม้รากไม้ ขายดีครับขายดี ขายดีคือกันกับตลาดนัดไอ้บ้านด่านครับตลาดนัดบ้านด่านก็คือกันครับ พวกผลไม้นี่ขายดีซะเหลือเกินเอา นี่ครับ อืมครับ เป็นปลา อืม ปลาใหม่ๆสดๆงามๆ ผู้ใดมักเป็นตอนมักเป็นโตก็เอาเป็นโต อืม ทางนี้เป็นปลาดุกปลาคอ ปลาไหปลาหน้าปลาสาปลาสวน โอ้ คัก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  โพด เบิ่งเบิ่ง ผู้ใดมักตัวน้อยเอาตัวน้อยเด้อครับ
ขายจังไหนดอกกระลำ
โลละซาวอุ้ย หนาวหนาวเย็นเย็น อุ้ยเบิ่งปลาเข็งใหญ่เรา นั่น ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ
ไม่ได้ได้สองโลนี่มาเอาอีกเลยนี่เอาแถมอีกแน่
ใหญ่คักใหญ่คัก เอ้าตลาดนัด บ้าน กุดสมบูรณ์ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี นี่ ทางนี้เป็นในทั่วครับ ในทั่วดิน อืม เอา ไปทางนั้นมีเสียงเพลง ลบมาจักหน่อยหนึ่ง เปิดเบิ่งโลด คักปานหยัง อืม เป็นเครื่องใช้ไม้สอยกระปอกกระเป๋า แบบงามๆ ผู้ใดมัก นี่ครับเบิ่งครกเบิ่งสาก ครกน้อยๆงามๆครกหินครกบ่หินสากไม้นี่ อันนี้เขาเอิ้นกองข้าว กองข้าว โอ้ย เบิ่งกองข้าว กองข้าวงามๆ กระติบงามๆมีทั้งกองน้อยกองใหญ่ สินค้า แบบงามนะครับ อืมแบบสวยๆงามๆ อันนี้ก็งามนะครับนี่ นี่เบิ่ง งามอีหลีอีหลอ งามคักงามแน่ ตลาดเช้า วันอาทิตย์ บ้านกุดสมบูรณ์ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ทางนี้เป็นกอง ทางนี้เป็นหวด เป็นหวดครับ อวยกลับอวยกลับ เออ อวยกลับครับไปทางนั้น เขาเจ้ามีคอนเสิร์ต นะครับ ปลาก็ขายดีขนาด เอาพาย่างลบย่างเลี่ยงมาทางนี้จักหน่อยครับ ว่าไปทางนั้นเขาเจ้าจัดคอนเสิร์ต เสียงอีมลึกคึกคืนครับ อืม เอา ผู้มักหนังก็ซื้อหนังครับ ผู้มักเนื้อซื้อเนื้อ ผู้มักกระดูกก็ซื้อกระดูกครับเอ๋อ แล้วแต่ไผแต่มัน อ่า เราได้ถึงกันลาบขมต้มแซ่บมานำพร้อม หิ้วมาเต็มไม้เต็มมือ ฝ่ายสนับสนุน โอ้คัก
ม่วงกินส้มม่วงใส่ก้อยมีนะครับ
เออม่วงกินส้มม่วงใส่ก้อยแล้วอะ เอา คักคักคัก เอาพายางเร็วๆจักหน่อยหนึ่งครับ เดินเร็วๆจักหน่อยหนึ่ง เอาพาเลี่ยงมาทางนี้จักหน่อย เบิ่งภาพบรรยากาศ ข้างทอข้างทางไปนำครับนี่ครับ ตลาดนัดริมทางเด้อครับ เดี๋ยวพายางวนออกมาทางนอก อืม มีแต่รถ มอเตอร์ไซค์รถปิออกปิกอัพ จอดเต็มที่ เนี่ย นะครับการสัญจรไปมา คนก็มาตลาด หลายโพด เอา เออฝ่ายสนับสนุนเราได้มา เต็มไม้เต็มมือ โอ้ เบิ่งดิหิ้วใส่กระตอกกระตา อืม อืม ฝ่ายสนับสนุนเพิ่นนี่ <laughs> คือได้ถือเผือกแล่นนำน้อนี่เนาะ ซื้อเผือกบ่เอาเผือกว่าซั่น <laughs> พ่อค้าเด้ พ่อค้า
มันเต็มมือ
เออ อัน ลูกค้าลูกค้าซื้อของบ่เอาของ
แม่นครับจ่ายเงินเรียบร้อย
โอ้โอ้จ่ายเงินเรียบร้อยแล่นเอามาให้ เอาเอาเอา นี่ละเคยมีเคยเป็นคือกันนะครับลูกค้า ซื้อของบ่เอาของ เอา นี่ครับเครื่องใช้ไม้สอยทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นครกเป็นสาก เป็นกระโหลงกระเบียนเป็นหวด โอ้ย กองเข่าแบบงามคือกัน กองข้าวงามงาม โอ้ยเมืองดีครับ เอาทางนี้มาจากกรุงเทพ นี่ครับ รถทัวร์ นี่ครับเพิ่นแลน กรุงเทพ
เอ้ารถก็มา
ยโสโขงเจียม
รถก็มาสายเนาะมื้อนี้เนาะ
เออรถก็มาสาย
ทุกมื้อมาฮอดหกโมง
เออ
กว่า
เมื่อนี้รถมาหอดสวยเนาะ
มันหนาวหนาว
มันหนาวบ่
จัง
มันแล่นเสียเวลาเนาะ นี่ครับกรุงเทพเด้อครับ กรุงเทพโขงเจียมเส้นทางยโสธรครับบ่ได้เข้าทางอุบลครับเข้ามาทางยโสธร เอา พาเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำ อืม อันนี้เขาเอิ้นผ้าหยังบ่ฮู้กันครับเป็นสิน ก็จะเป็นพวกผ้าไหมผ้าหยังนี่แหละไหมแหน่บ่ไหมแหน่ผมก็บ่ฮู้กันนะครับนี่มีขายเบิดอยู่ครับ ไหมแท้ไหมเทียม โอ้ย อ้าว พ่อค้าเราเปลี่ยนอาชีพใหม่บ่หึ หึ พ่อค้าเปลี่ยนอาชีพใหม่ซั่นบ่
บัวเขาใหญ่ที่ใครขออยู่นะครับ
บ่ <laughs> ใครอยู่พุ่นโอ้ใครอยู่พุ่นว่า นึกว่าเรามาขายเผือกขายมัน
สามสิบบาทครับ
อื ม
เอาแบบไหนครับแม่
แม่นอีหยังก่อนนี่
บ่ครับเป็นไก่สดครับไก่
โอ้เผือกต้มสุกแล้ว อืมเราต้มสุกแล้วเด้อครับเผือก แกงเผือกน้อยๆ อืมปลาเข็ง อืม อืม ไข่เรา
กี่เด้อครับใครอยู่พี่แต่ว่าตัวนกบ่ได้ลกคนมาครับ
อืม <laughs> ตัวนกบ่ได้ลกขนเราอะ เราขายไข่นกทา ไข่นกทาไข่ไก่ เอ้ย เอาเอา ทางนี้เป็นพวกมัน มันแก้ว มันพร้าว เผือก ประเภทของในดิน เออคักคักคัก อือ ผักย่างอ่างหญ้า เต็มที่เลยครับ แบบงามๆเนาะผู้ใดมักแนวใดก็เอาแนวนั้น ทางนี้ต้มแล้ว ก็มีบ่ต้มแล้วก็มี เออ อืม
บ่ได้หมู
ปลาแดกปลาร้า อืมปลาแดกปลาร้าก็มี <laughs> ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเลาว่าเอ้าเอาผู้ใดมักครับอืม เออปลาแดกปลาซิว เอาผู้ใดมักปลาแดกแนวนี้ก็หากินครับ อืม <laughs> หอมแดงงามๆงามอีหลี
ไปขายหน้าทางพุ่นเด้อ
เอองามอีหลีเอา มาหาเบิ่งครับมาหาเบิ่งเอามาหาชมเอา แนวใดก็ได้
สิบบาทซื้อซอยนะครับ
งอกมาทางนี้จักหน่อยหนึ่ง
ใบหนึงก็ได้
งอกมาเบิ่งแมลงครับเป็นประเภทแมลง อืม เป็นกิโลกี่ดีกี่นาย กี่หยังก็ว่ากันไปครับ
ขึ้นไปลงท่านน่ะนะ
อืม
เราเอาเราเอาเห็นมาญาติ
อืม เอา งอกลบหน้าลบหลัง ปลาร้า อืม ประเภทปลาครับ ผู้ใดมักลาบ มักลาบมักปิ้งมักก้อยมักต้มก็ว่ากันไป อืม
ไปไหนล่ะ
ย มีเด้อครับจักปลาหยังต่อปลาหยัง ประเภทปลา นี่ครับ เข้ามาซอยนี่คนหลายเด้อครับ คนเยอะ เอาพายางเร็วๆจักหน่อยช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เพิ่นจัดคอนเสิร์ตครับพายางเร็วๆ อืม เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศ ของคนมาเดินตลาดคนมาย่างตลาดหลายโอ้นางน้อยสนใจ <laughs> อืม อืม ปลาผมต้มแซ่บคือเก่า อืม ปลาเออ เบิ่ง
ไปไปนอกมือเนาะ
ปลาเอือบปลาบ่เอือบ อืม เบิ่งฝ่ายสนับสนุนพากันหิ้วมา เต็มอาญะ นี่แหละครับ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าพุ่นนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเออตลาดก็พึ่งผู้มาสนับสนุนครับ อืมคันหากบ่มีผู้มาสนับสนุนบ่มีผู้หิ้วเต็มไม้เต็มมือแนวนี้ การค้าการขายก็ไปบ่ได้ครับ เอา ทางนี้เป็นอาหารทะเล อาหารทะเล เอา ทางนี้เป็นปิ้งเป็นย่าง เอ้ย คักคัก เอาผู้ใดมักแนวใดเอาแนวนั้นครับพี่น้องมีเบิดคู่สิ่งคู่อย่างล่ะแนวอยู่แนวกิน ผู้ใดมักทอดก็กินทอดผู้ใดมักปิ้งก็กินปิ้ง ผู้ใดมักย่างก็กินย่างครับ อืม นี่ ใหม่ๆสดๆใหม่ๆสดๆนั่น นี่ครับ เทคนิคไขมัน อ่า เราขายห้าบาทสิบบาทเศร้าบาท สามสิบบาทขายเบิดเอาโลด อ๋อหันมาทางนี้ อันนี้เรา ไอ้หนัง หนังควาย หนังควายหนังงัวหนังควายตัวนี้เป็นหนังควายครับ อีหยังล่ะนี่
ร้อยหนึ่งคือกัน
เครื่องน้อย
ตัวนี้
เครื่องห้องเขา
เป็นแต่หน่อยอยู่
เอ
เขานี่มันเนื้อเนาะมีแต่
อตัวนี้เป็นกระเบียน
กล้วยได้เพิ่น มา
เออ
ส้มละบ่นี่
กระเบียนทรายเขาเรา
แม่น ขาดตัวพี่จะเสีย กินอันนี้ก่อนปะตองจังค่อยกิน
กระเบียนทรายเขาเราว่าเอออืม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 
ก่อนเลยค่ะเดี๋ยว
เออ
ต้นนั้นตากปลา
อันนี้ตากปลาเนาะ อันของทรายเขานี่จักบาท
โอ้ยค่ะ ใส่เขาลอยซ่า
ร้อยเศร้าเออราคาเลย
โตคอนเขานี้ร้อยห้าตัวนี้เห็นอย่างไร
อืม ร้อยซาวแล้วว่า
บ่ค่อยมีเด้อแนวนั้น
ของใช้เขาแล้ว
ตัวนี้ร้อยซาว
ปลาส้มปลาเอือบด้วยจ้า
ถ้าเจ้าเฮ็ดได้เฮ็ดได้ลาบปลาตองยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ของใช้ อืมเออเรามี
สามถุงห้าสิบ
เรามีอาหารสำเร็จอืมลาบปลาตองผู้ใดมัก
ลาบเหนียวเด้อค่ะ
อันนี้ก็ส้มปลาตอง
ตัวนี้ซาว
อันนั้นลาบมันอันนี้ส้มมัน
อืมผู้ใดมักสดก็กินสดผู้ใดมักคั่วก็เอาไปคั่วเอา
แซ่บปลาของเกียบ ห้าสิบบาทเพิ่น
อืม อืม
หามัดสองร้อยเด้อหั่นเด้อ
อืม คักๆๆของอยู่ของกินแบบบ้านๆเรา
เลือกเอาหามัด
เอา
ตัวนั้นซาวบาท
ผู้ใดมักยำ <chuckles> มักยำมักอม
หนังกล้วยหนังขัดก่อน
เออ
จะว่ามันเสียหา
อืม
ปลาเอือปลาสมนะจ้า
อืม นี่แหละครับคนเรามักบ่คือกันแม่นบ่ <chuckles> ผู้มักหนังก็เอาหนังผู้มักเนื้อก็เอาเนื้อ
แกงมาได้ก็เอาคือ
เออ <laughs> เอาๆๆจัดไป อืมของของแซ่บอยู่นำผู้มักอืมเอาๆๆ
มันนะคะเด้อ
เออ ปลา อืม เป็นปลาเป็นเห็ด เอ้ยนี่ครับ ยอดบักอึ ยอดบักอึก็มีเด้อครับ เป็นยอดบักอึเป็นอันนี้
น้าไปตองกับสั่งเหรอ
เป็นหัวหอยเอ้าผู้ใดมักตำเด้อครับ มักตำมักก้อยก้อยก็ได้ตำก็ได้นะหัวหอยเรากรอกไว้
หอยหอยหอยงามงาม
อืม หอยงามๆเราว่างามของเราอีหลีนั่นล่ะครับอืม
หอยงามงามสดๆค่ะบ่เน่า
อืม งามเบิ่ง เรากรอกเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง ถุงน้อยถุงใหญ่แล้วแต่ครับมาถามมึงเอาครับราคาเพิ่น
ใส่ถุงน้ำกันนั่นละ
อ้าว หันมาทางนี้มาเบิ่งขี้ตกขี้กระบองขี้ยาง ว่าง่ายๆว่าของออยไฟอะนะครับของดังไฟ
เงินมาก
นี่ครับ
สองหมื่นเนี่ยสิ
ยังมีอยู่เด้อครับยังมีอยู่ตลาดนี่มายามใดก็เห็นเพิ่นมาขายยามนั้นครับ
แบกลงหันโลด
ได้
เป็นขี้กระบองออยไฟนั่นล่ะครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะเฮ็ดมาจากขี้ยาง
เมื่อบ่ เมื่อนำบ่
อันอัน
เอาขี้คนดอก
รถใหญ่
บ่รถหน่อย
มาแล้วเอายางยางใส่ครับ นี่แหละครับ วิธีแบบบ้านๆเราวางเป็นตองเป็นตองแนวนี้
มันขาดแล้ว หยอดอยู่ทั้ง
เอา
สวัสดีครับ
พาย่างเบิ่ง สำหรับ ผู้ใด อยากเบิ่งนี่ครับ บ่เคยเห็น หรือว่าอยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ เป็นภาพบรรยากาศดั้งๆเดิมๆขี้ตก นี่ครับ เป็นไม้เด้อครับเป็นไม้ที่ไม้ที่เพิ่นเป็นขี้คนดอกแล้วเพิ่นก็เอามาใส่ครับ ยายเลาก็ขายคือเก่าก็พอได้ซื้อได้ขายอยู่เนาะ
พอได้ซื้อได้ขาย
อืม พอได้ซื้อได้ขาย
พอได้เล่มนี่ดอก
อืมมายามใดก็เห็นเลามาขายคนก็ซื้อนำเลาดีแท้ๆอืมเอาไปออยไฟ
มันบ่มีเว้ย
มันหายากเนาะมันหายากของหายาก
แต่พวกมึงข่อยก็ยังหายากจนสิบ่ได้มาขาย
อืม อือ อืม สิดังฟืนดังไฟก็หายากซุมื้อนี้มีแต่เอายางอั่นเอายางในรถ <laughs> ก็ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าไปบางบ่องเขาจะเอาขี้ยางเนาะ
เออขี่ยาง
เอาขี้ยาง มันก็แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อครับอืม
ถ้าเจ้าก็มากหลังอยู่ได้ล่ะ
อืมขี้ยางก็ใส่ได้คือกันนั่นล่ะตามยุคตามสมัยมันดัดแปลงไปครับพี่น้อง
เออ
ดัดแปลงไป โง่มาทางนี่แปลนหน่อยเด้อครับปกติเป็นพวกผักย่างอ่างหญ้า
เอื้อยมาพ่อสามตองเลย
โซนนี่
แกงหน่อไม้ซื่อ
จะหลายครับ เบิ่ง
คนแจกคนแจก
เบิ่ง ฝ่ายสนับสนุน คือเต็มไม้เต็มมืออาญะ <laughs> ฝ่ายสนับสนุนนี่ล่ะตลาดอยู่ได้ด้วยลูกค้าเด้อครับ ลูกค้าเพิ่นมาสนับสนุน ต่างคนต่างมาซื้อ อืม คือเก่าเราหั่นล่ะนี่ก็ได้ อืมเป็นพวกแมลงเป็นพวกปลา ปลาคอ ปลาคอหน้า อืมอู้ยปลาดุกเราก็งามๆแบบงามปลาดุกเรา อืม เทิงปลาดุกปลาคอ ตัวงามๆสวยๆโตงามอีหลี
ไปใส่
อ๋อ เป็นประเภทปิ้งเด้อครับ ปิ้งไก่ อืม ยังสนใจปลาดุกอยู่ครับปลาดุกเรางามงาม ตัวกำลังงามกำลังสวย อ้าว คึกคักคึกคักอยู่
อันนี้เนาะ
อืม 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 เออคักหลาย เต็ม นี่ก็เต็ม เต็มมืออายะ เต็มอายะเต็มอายะ เต็มมืออายะไผก็ได้เอา ต่างคนก็ต่าง มาซื้อ ของใส่ของสอยของอยู่ของกิน อืม อือฮึ ไว้กลับก่อน เสียงเพลงครับเสียงเพลง
เอาพาตั้งแต่สิบบาทเด้อ
ไปทางนั้นบ่ได้ครับเสียงเพลง กะเลาะมากะจนจะสุดแล้วล่ะครับจนจะสุด ตลาดแล้ว บางหม่องก็ไปบ่ได้เพราะว่า มีเสียงเพลงครับติดลิขสิทธิ์เอ้า ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ สุดท้ายครับให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง อืม พอสมเนสมควรก็ถึงเวลาลงไลฟ์แล้วล่ะครับผมก็จะ ได้เดินทางกลับ พอผมเดินทางมาจากอำเภอตะการครับมาอำเภอศรีเมืองใหม่ก็ใช้เวลา เกือบ สี่สิบนาทีครับเดินทางมา เอา สำหรับ คลิปนี้หรือว่าไรนี่ก็ขอลงไว้เพียงส่ำนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคันถ้ามีโอกาสหน้า จังจะมาไล่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับในภาพบรรยากาศ ในตะลงตลาดครับคนหลายเด้ครับ คนหลายอีหลี ตามที่ ไปมา ก็มีตลาดนี่แหละครับคนค่อนข้างที่จะหลายบางมื้อ บางนัดว่ามันคนมาเอาบุญปากแซงคือกันล่ะครับ นี่ครับก็ เป็นภาพบรรยากาศ แบบบ้านๆเฮาครับของค้าของขายเพิ่นก็ วางใส่โต๊ะใส่เตียงแหน่วางกับพื้นแหน่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อ่านี่ครับขอย่างไปเรื่อยๆจักหน่อยหนึ่งเด้อครับ ขอย่างไปเรื่อยๆจักหน่อยหนึ่ง เอ้า ไปเรื่อยๆ อืม <chuckles> อืม เอ้า เออได้ถุงอิหยังน้อย่างไวๆคั่นนี่น้อ <chuckles> เออ ตักขนาดเลย <chuckles> ฮะนี่แหละครับพาย่างเบิ่งคนไปนำ อืม อืม
ห้าสิบค่ะ
เอาไว้นี่